อ้าวมีอะไรต่อไปอีก
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าทำการเปิดประตูอย่างกว้างขวางสำหรับนักการเมืองที่ไม่มีศาสนาเข้ามาครองเมืองและผลักดันภิกษุสงฆ์ออกไปทำไร่ไถนา อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นไงครับ
นี่ก็หมายความว่าเราเปิดประตูให้คอมมิวนิสต์เข้ามา ครองเมือง แล้วผลักดัน ภิกษุไปทำไร่ไถนาตามแบบของคอมมิวนิสต์ ความคิดอย่างนี้ไม่มีในหัวของเราเลย เราพูดกันแต่เรื่องดับทุกข์อย่างไร ไอ้นักการเมืองที่ไม่มีศาสนา ก็คงหมายถึงพวกคอมมิวนิสต์ ถ้าเป็นนักการเมืองภายใน มันก็ยังเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าไอ้คำสอนของเราคำอธิบายของเรามันชี้เรื่องความดับทุกข์ ให้ธรรมะกลับมาให้คนมีศีลธรรม อย่างเดียวเท่านั้น ถ้าทำอยู่อย่างนี้ แล้วมันก็จะมีศีลธรรม จะมีผู้ที่มีศีลธรรมเข้ามาครองเมือง แล้วภิกษุก็ไม่ต้องออกไปทำไร่ไถนา เพราะว่ามันมีคนที่มีศีลธรรมครองเมือง เอ้าต่อไปอีกดีกว่า
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่ามีพวกนิยมซ้าย ร่วมมือในการกระจายคำสอนผิดๆนี้ออกไปอย่างกว้างขวางนี่จะว่าอย่างไรครับ
นี่เขาหาว่ามีพวกคอมมิวนิสต์หรือลูกศิษย์คอมมิวนิสต์พรรคพวกคอมมิวนิสต์มาช่วย เผยแผ่คำสอน อันผิดๆนี่ออกไปอย่างกว้างขวาง มันเป็นไปไม่ได้ที่พวกนั้นก็จะมาช่วยเผยแผ่คำสอนอันผิดๆ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร หรือว่าคำสอนผิดๆนั่นมันเป็นประโยชน์แก่เขา ถ้าอย่างนั้นมันก็ไปดูกันซะก่อนว่าคำสอนนี่มันผิดหรือไม่ ขอยืนยันว่าคำสอนที่เราสอนนี่ไม่ผิดเลย ใคร ช่วยเอาไปเผยแผ่ให้กว้างขวางก็ยิ่งดี เมื่อเราสอนถูกต้องอยู่อย่างนี้ พวกนิยมซ้ายจะร่วมมือหรือหาไม่ ก็ไปพิจารณาดูเองเถิด เมื่อยัดเยียดให้เป็นคำสอนที่ผิดเสร็จแล้วก็ว่าได้ตามใจชอบ ว่าพวกนิยมซ้าย พลอยส่งเสริม พลอยกระพือมันมากออกไป นี่เป็นการสาดโคลนไม่ต้องตอบ
เขากล่าวว่าท่านอาจารย์มีลูกศิษย์มากมายที่ช่วยเผยแพร่ลัทธิผิด เกี่ยวกับเรื่องชาติหน้าไม่มีออกไปทั่วทิศนี่จะว่าอย่างไรครับ
ลูกศิษย์มากมายช่วยเผยแพร่ลัทธิผิดๆว่าชาติหน้าไม่มี ไหนไปเอามาดูสักตัวที่ว่าตัวไหนที่มัน ช่วยเผยแผ่อย่างนี้ลูกศิษย์ตัวไหน หาพบมาได้ให้รางวัลสักหมื่น เอา ไม่พูดแล้ว
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าทำให้ประชาชนเข้าใจว่าพุทธศาสนาทั้งหมดมีแต่เรื่องตื้นๆอย่างที่ท่านอาจารย์สอนเท่านั้น
ต่อไปดีกว่า เราไม่ได้สอนตื้นๆเราสอนเรื่องลึกให้ตื้นทำเรื่องลึกให้ตื้นให้ประชาชนเข้าใจเรื่องลึก ในพระพุทธศาสนา ถ้าสอนไปเรื่องตื้นๆแล้วไม่มีใครมาสนใจจะฟัง ข้อเท็จจริงมันปรากฏอยู่แล้วในตัวมันเอง สอนธรรมะเรื่องหลุดพ้น เรื่องไม่เกิดตัวกูของกูนี่มันตื้น มันตื้นหรือเปล่ามันตื้นเท่าไรมันตื้นในความหมายไหน ถ้ามันตื้นก็มันตื้นสำหรับพวกที่มันไม่รู้อะไรที่มันเข้าใจว่าตื้น เรื่องไม่มีตัวตนนั้นเป็นเรื่องลึกที่สุดในพระพุทธศาสนา เราไม่ได้พยายามสอนเรื่องตื้นถ้าเราตื้นอยู่แล้วเขาก็เข้าใจเองมันก็ไม่ต้องสอน เราพยายามสอนเรื่องลึกและทำให้มันตื้น อ้าวต่อไปดีกว่า
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าคำสอนตื้นๆของท่านอาจารย์ทำให้ประชาชนหันหลังให้กับพุทธศาสนาเสียมากมาย
ไปเอามาดูสักคน ที่ว่าเขาหันหลังให้พุทธศาสนา เพราะคำสอนของเรา ไม่เคยมี คำสอนไม่เคยตื้นและคำสอนมันลึก ถ้าประชาชนไม่เข้าใจหันหลังให้พุทธศาสนาก็ตามใจ แต่เราสอนเรื่องดับทุกข์ที่ไม่ใช่ของตื้น เช่นเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นไม่ใช่ของตื้น เป็นของลึกซึ่งที่สุดและเอามาเน้นอยู่เสมอ ว่าต้องศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาท ถ้าประชาชนไม่เข้าใจเห็นว่าไม่ไหวจะเลิกเสียก็ตามใจเขาสิ ไม่ใช่เพราะเหตุเราสอนตื้นๆแล้วเขาไม่สนใจ อ้าวต่อไปอีกดีกว่า
เขาว่าคำสอนตื้นๆของท่านอาจารย์ทำให้ประชาชนไม่ยอมค้นคว้าหาความจริงของชีวิตอันเป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวงสำหรับเขาต่อไป
เราก็บอกแล้วว่าเราไม่ได้ สอนตื้นๆไม่ได้ตั้งใจจะสอนตื้นๆตั้งใจแต่จะสอนเรื่องลึกโดยทำให้เป็นของตื้น ให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน เพราะนั้นมันไม่มีปัญหาอย่างที่ตั้งคำถามมานี้ เราพยายามที่จะเกิดประโยชน์อันลึกซึ้งใหญ่หลวงแก่ประชาชนด้วยการสั่งสอนเรื่องที่ลึกซึ้งที่สุดของพระพุทธศาสนา โดยมีการกระทำให้มันตื้นขึ้นมาพอเป็นที่เข้าใจแก่ประชาชน แล้วมันก็พิสูจน์ได้ ว่ามีผู้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น หนังสือเรื่องนี้เป็นที่สนใจ จนไม่พอขายไม่พอแจกไม่พออะไรกันอยู่ตลอดเวลา นี่แสดงว่าประชาชนเขาได้รับประโยชน์ และสนใจอย่างยิ่ง